สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวบ้านสุดเดือดหลังรถกระบะซิ่งฝ่าน้ำท่วมทำคลื่นซัดเข้ามาในบ้านเรียกได้ว่ากำลังกลายเป็นประเด็นดราม่าอย่างหนักในโลกออนไลน์ภายหลังจากเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาทางเพจ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์น part หนึ่งได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอพร้อมทั้งระบุข้อความเอาไว้ว่าน้ำท่วมก็ว่าหนักและเดือดร้อนละเจอพวกสวะสังคมขับรถแบบนี้ในหมู่บ้านขับเบาๆไม่ได้เพชรบูรณ์ว่าจะไม่โพสต์แล้วนะพวกมึงนี่มันไร้จิตสำนึกเขาไม่ให้ผ่านเขาปิดทางก็ยังจะผ่านพอผ่านมาขับช้าๆก็ไม่ได้ต้องซิ่งต้องขับเร็วรู้ไหมว่าสิ่งที่ทำบ้านข้างทางเขาเดือดร้อนของเขาเสียหายเหนื่อยจะพูดไม่สร้างประโยชน์ก็อย่าทำตัวเป็นภาระเถอะนอนเฝ้าบ้านดูไลฟ์สดก็พอแย่ซึ่งหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ก็มีชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ